ปฏิเสธคำเชิญง่ายๆ ด้วย 5 ประโยคนี้ I've already made another plans. ฉันได้มีแผนการอื่นแล้วค่ะ I have a plan for something else. ฉันได้มีแผนอย่างอื่นแล้วค่ะ Sorry, I am very tired. I need some rest. ขอโทษนะ ฉันเหนื่อยจริงๆ ฉันขอพักผ่อนก่อน Sorry, my schedule is full now. ขอโทษนะ ตารางฉันแน่นแล้ว That time is not available for me. เวลานั้นน่ะ ฉันไม่ได้ว่างเลย เห็นไหมคะ คุณปฏิเสธคนง่ายๆได้ด้วย 5 ประโยคนี้ แล้วก็ดูถนอมน้ำใจด้วย ลองนำไปปฏิเสธคนดีกว่าคำว่า no นะคะ ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะดูไม่ค่อยสุภาพไม่ถนอมน้ำใจกันนะคะ วันนี้ลองเลือกมาคนละ1ประโยคจะปฏิเสธคนใช้ประโยคไหนดีคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้ครูต่ายหน่อยได้ไหมคะ Thank you for watching.